สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุม มาดูกันซิว่าไพ่จะให้คำชี้แนะ แนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับชาวกุมประจำสัปดาห์นี้อย่างไร ไพ่ตัวตนของชาวราศีกุมก็คือ Temperance จะมีการเดินทาง มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ชาวกุมบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปตรวจเช็คสุขภาพ เป็นช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนกับชีวิต ยังไม่มีอะไรแน่นอน เพราะฉะนั้น Temperance ก็คืออาจจะมีการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เดินทางต่างจังหวัด ต่างประเทศ เดินทางข้ามจังหวัดอะไรแบบนี้เนาะ โอเค สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกก็คือก้าวไม้เท้า เป็นลักษณะของบุคคลที่พยายามซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จหรือแม้แต่ มีบทเรียนในอดีตที่ทำให้เขาหวาดระแวง หรือการหวงแหนตำแหน่งการรักษาตำแหน่งของเขาเอาไว้ คือกลัวคนจะมาเลื่อยขาเก้าอี้อ่ะ เกี่ยวกับการงานน่ะนะ สิ่งที่คุณคาดหวังเจ็ดไม้เท้า คุณคาดหวังที่จะให้หมดปัญหาเกี่ยวกับอุปสรรคในการทำงานของคุณ ให้มันหมดปัญหาหมดอุปสรรคไปอะนะ เกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะคุณรู้สึกว่า เรื่องงานของคุณเนี่ยมันมีอุปสรรคปัญหาเยอะ มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเยอะ ชาวราศีกุมเลยอยากให้มัน หมดหมดไปซะจากชีวิตนะนะ ชาวกุมช่วงนี้อาจจะคิดแต่เรื่องงานเยอะเนาะ อืม ไม้เท้าขึ้นมา อดีตที่ ผ่านมานานมากแล้ว แปดเหรียญ การทำงานหลายอย่าง หรือรับเงินหลายทาง หรือแม้แต่การหัดทำงาน หัตถกรรม ส่วนไพ่ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน ราชาไม้เท้า อืม ราชาไม้เท้า ชาวกุมอาจจะมีโอกาสได้ไป เอ่อ พบเจอกับ เอ่อ บุคคลที่มีความมั่นคงในเรื่อง ตำแหน่งหน้าที่ในเรื่องการงานและการเงิน มี เอ่อ มี passion ในการทำงานสูง ชาวราศีกุมอาจจะได้ไปพบเจอบุคคลลักษณะนี้มานะนะ ราชาไม้เท้า และก็เป็นลักษณะของบุคคลที่ เอ่อ หรือถ้าเป็นชาวราศีกุมผู้ชายเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะเอ่อมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นชาวราศีกุมผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้ไปพบเจอลักษณะของผู้ชายแบบนี้ที่มีความมั่นคงเรื่องการงานและการเงิน เป็นคนที่มีมีความขยันเกี่ยวกับการทำงาน ส่วน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ชาวราศีกุมก็คือสามไม้เท้า การรอคอย การติดต่อสื่อสาร เกี่ยวกับการงานที่คุณไปติดต่อเจรจาเอาไว้ หรือการผลักดันองค์กรให้ขยายเจริญเติบโต หรือแม้แต่การมองไปถึงอนาคตข้างหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณ หรือการที่เป็น ภาวะผู้นำ การที่มีภาวะการเป็นผู้นำ ก็เป็นได้เช่นกัน ชาวกุม คุณอาจจะมีภาวะของความเป็นผู้นำอยู่ในตัว หรือตัวคุณเองอะรอคอยข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณไปติดต่อเจรจาสื่อสารเอาไว้ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการแก้ไขก็คือ The Hermit คือความเงียบ ไม่ว่าคุณ คุณเอ่อ จะรอคอยอะไรอยู่ก็ตามแต่นะคือทุกอย่างมันเงียบ มันยังไม่มี คำตอบ ไม่มีอะไร คือ The Hermit อะคือความเงียบอะสิ่งที่คุณรอคอยอยู่อะ มันมาอยู่ในสิ่งแก้ไขอะนะรอคอยคำตอบก็ยังไม่มีคำตอบให้ เพราะว่ามันก็ยังเงียบอยู่ นี้ไพ่บอกแล้วนะชาวกุมรอคอยอะไรอยู่ก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิม Hermit ไพ่คำแนะนำของคุณก็คือ The Sun คุณจะมีโอกาสได้มีชื่อเสียงกิตติยศ มีความมั่นคงในเรื่องการงานการเงิน เป็นผู้ที่ได้ไปยืนอยู่แถวหน้า The Sun หรือแม้แต่บางคนนะอาจจะมีโอกาสมีบุตร มีบุตรชายที่น่ารัก ก็เป็นเป็นได้เช่นกัน หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคม มีหน้าตาทางสังคม และ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจคือ Strength ชาวราศีกุมคุณคิดว่าชีวิตของคุณช่วงนี้มันมีปัญหาอุปสรรค ให้คุณต้องฝ่าฟัน แต่คุณก็พยายามนะ ที่จะใช้สติปัญญาของคุณเนี่ย ฝ่าฟันมันไปให้ได้ คุณพยายามเต็มที่เหมือนกันน่ะนะชาวกุม เพราะฉะนั้นก็สู้ๆ ส่วนไพ่ใบสรุปของคุณชาวกุม เจ็ดเหรียญ อืม ไพ่ใบเดียวกับชาวราศีมังกรเลยนะ นั่นก็หมายความว่าไพ่ออกมาเตือนคุณว่าสัปดาห์นี้คุณอาจจะมี รายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือมีการลงทุน หรือมีการออมเงิน คือคุณจะต้องเก็บออมอ่ะ คุณยังไม่สามารถที่จะใช้ได้อะนะ เพราะคุณมีสิ่งที่จะต้องใช้จ่ายอีก อีกมาก คุณก็เลยต้องพยายามเก็บออมเงินเอาไว้ และเงินที่คุณจะใช้ได้ก็คือส่วนน้อยหนึ่งเหรียญ ถ้าใครที่รอคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อยู่ ก็คือก็ต้องรอคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์กันต่อไป คือยังไม่สามารถเอาเงินออกมาใช้ได้ตอนนี้ อันนั้นก็คล้ายๆกับคนที่เล่นหุ้น หรือแม้แต่คนที่ซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยนะ ก็คือต้องจ่ายเครดิต ต้องจ่ายเครดิตจ่ายไปจ่ายไปเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเงินมาใช้ไง คือมีเครดิตมีภาระต้องใช้จ่ายเยอะ เงินที่ใช้ได้ก็มีแค่เหรียญเดียว เพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกให้ชาวกุมประหยัด นะ โอเคค่ะ แม่หมอขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอต่อๆไปด้วยนะคะ ชาวกุม เพื่อนๆชาวกุม และเอ่อขอขอบคุณเพื่อนๆสปป.ลาว เพื่อนๆที่ประเทศไทยและเพื่อนๆที่คนไทยที่ลักเซมเบิร์กที่เข้ามาฟังวิดีโอ ของแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจให้กัน โอเคค่ะ แม่หมอขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย